น่าเบื่อจังนะ ต้องไปทัศนศึกษากับโรงเรียนจริงๆกันเหรอ น่าเบื่อโคตร
บ่นอะไรของนายคนเดียวนะยามาดะ
ฮะ
แต่ก็เกินคาดแฮะแต่ให้นายบอกว่าขี้เกียจมาแต่ก็ยังกุศลมาจนได้นะ
ฉันบอกไปงั้นก็จริงอ่ะแต่เพราะว่าไม่ต้องเข้าเรียนหรอกนะ
กะเข้าเริ่มพอเป็นพิธีสินะ
เฮ้ย
งั้นพวกเราไปอยู่กลุ่มห้องซีล่ะถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะไปหาแล้วกันนะ
ฮ่าส่วนนายที่อยู่ห้องบีกับคุณชิราอิชิก็รีบๆทำคะแนนเข้าล่ะ
เฮ้ย ทำคะแนนบ้านแกดิ
นี่ยามาดะคุง
ฮะ
ขอคุยด้วยเดี๋ยวนึงสิ
นี่นี่อุระระจังช็อกโกแลตหน่อยมารสเนี้ยเพิ่งออกมาใหม่เลยเนาะ
ฉันก็มีเหมือนกันนะ
จะดีเหรอขอบคุณนะ หาม
ยายชิราอิชิมีเพื่อนแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะแบบนี้ค่อยน่าสนุกขึ้นมาหน่อย
นี่อุระระจังน่ะ
หืม
พักเนี้ยเปลี่ยนไปนะว่ามา
อ๋อ
ใช่ใช่เปลี่ยนไปมากเลยนะก่อนหน้านี้เอาแต่อ่านหนังสือจนเราไม่ได้คุยกันเลยอะ
อย่อย่างนั้นเองเหรอ
แค่ยังบอกให้ยามาดะมาอยู่กลุ่มเดียวกันอีกอ่ะ
เอ๊ะ
บอกว่ายังไงก็ต้องให้มาด้วยกันนะ
หืม
ยายนั่นก็มีด้านที่ใช้ได้เหมือนกันนี่นะเออ
ว้ายยามาดะเขาอาเจียนออกมาด้วยล่ะ
เฮ้ยยามาดะไอ้บ้า
โอ้จะค้างกันที่นี่งั้นเหรอใช้ได้กว่าที่คิดนะเนี่ย
อุระระจัง
แล้วก็ยามาดะด้วย
ไปเดินเล่นพร้อมกับกลุ่มเอกันเถอะ
ว่างั้นน่ะจะเอาไงเหรอ
ฉันยังอาการไม่ดีขึ้นเลยอ่ะขอไปพักที่ห้องก่อนแล้วกันนะ
อุระระจัง
เออจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอ้ยจะไปเดี๋ยวนี้ละจ้า
ฉันชอบนะเลยอะ
เฮ้ย
วันนี้สนุกจังเลย
อยากไปเดินชมวิวสบายๆอีกรอบจังเลย
เผลอแป๊บเดียวก็ถึงมื้อเย็นแล้วเนาะ
จะเป็นลมว่ะ
ใหญ่พวกนี้มันปีศาจหรือไงเนี่ยเดี๋ยวก็วิ่งชวนคุยอะไรมันจะ hyper ขนาดนี้
ห้องอาหารอยู่ทางนี้นะ
เดี๋ยวฉันตามไปนะจ๊ะ
เชิญเลย
เฮ้ยไงเธอถึงได้มานั่งเรียนอยู่นี่กันเนี่ย
ก็อาการฉันดีขึ้นแล้วนี่นา
ฉันระบมไปหมดทั้งตัวแล้วนะได้เวลากลับร่างเดิมแล้วมั้ง
ช่วยรออีกหน่อยได้หรือเปล่า อยากจะเคลียร์หนังสืออ้างอิงพวกนี้หน่อยนะ
โอ้ยอิ่มแปร่เลยแฮะ
ให้ตายสิยาชิราอิชิ ถ้าจะมาเพื่อเรียนหนังสืออย่างเดียวแล้วไงถึงมาร่วมทริปกับโรงเรียนกันล่ะ
อุระระจัง
เออ
เขาเพิ่งทำของหวานเสร็จน่ะ
ยังจะกินกันอีกเหรอ เออฉันหมายถึงเท่านี้ก็เต็มท้องแล้วมากกว่านี้คือ
แบบนี้นี่เองก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำกันแล้วนี่นะ
สนุกจังเลยเนาะ
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว หายไปไหนกันนะ
มีอะไรหรือเปล่า
ถ้าหายังไม่ได้อยู่แล้วก็ปล่อยมันไปแล้วไปอาบน้ำกันเถอะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เอ๊ะแต่ถ้าไม่รีบไปเดี๋ยวก็หมดเวลากันก่อนหรอก แล้วเนี่ยก็ขอจองคิวห้องอาบน้ำมาแล้วด้วยนะ อือระจ้า โว้เต็มไม้เต็มมือมากเลย
อุระระจังเป็นเพื่อนโนตมสินะ
ไอ้ขี้โกงอ่ะขอจับด้วยคนสิ หนมนมหนมนมอ่ะฉันก็มีนะแต่เป็นไขมันน่ะ
หยุดนะไว้ เออเหนื่อยชะมัดเลย
งั้นคืนนี้ก็จบด้วยการเมาส์ตามประสาสาวๆนะเย้
เย้
แล้วจะตามน้ำยังไงล่ะเนี่ย ยายชิราอิชิก็ไม่กลับมาเลยวุ่นวายชะมัดขอหลับไปทั้งแบบนี้เลยละกัน
แต่ว่าดีจังเลยนะที่อุระระจังมากับพวกเราน่ะ
จริงด้วยแถมดูสนุกมากเลย
เอ๊ะ
ก็แบบว่าเธอมาจะเล่นกิจกรรมพวกนี้ตลอดเลยนี่นา แต่คราวเนี้ยเธอคิดยังไงถึงเปลี่ยนใจมางั้นเหรอ
ก็เพราะว่าพวกเรามาด้วยไงล่ะใช่มาใช่มา
เดี๋ยวฉันมานะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ว่าไงนะ
ไม่ต้องมาเอ๋เลยแล้วทำไมถึงยังมานั่งเรียนอยู่คนเดียวอีกล่ะเนี่ยแล้วนี่มันเพิ่มขึ้นอีกไม่ใช่หรือไง ตกลงเธอมาทัศนศึกษาเพื่ออะไรกันแน่เนี่ย เห็นว่าที่ผ่านมาไม่เคยเข้าร่วมเลยนี่ ถ้าอย่างนั้นการที่เธอยอมมาในครั้งเนี้ย ไม่ใช่ว่าเธออยากจะสนุกหรอกเหรอ
นั่นสินะ
เออ
ใจจริงฉันก็อยากลองเข้าร่วมมาตลอดเลย แต่ว่าตอนที่ฉันทำอะไรไม่ถูกขึ้นมาเหมือนเมื่อตอนเช้า ก็เลยโยนภาระให้นายตลอดเลย
เฮ้ย ส่วนฉันเนี่ยจะบ้าตายอยู่แล้วก็ยายพวกนั้นบอกว่าคืนนี้จะเมากันตามภาษาสาวๆด้วยนะทำไมฉันต้องมาทนคอยฟังด้วยไม่ทราบอ่ะ เพราะงั้นนะ
ก็ลองลุยดูสิ ใช่เวลามาอ้างว่าทำอะไรไม่ถูกที่ไหนกัน เอ้ย นี่ยายนั่นอุตส่าห์ทนหิวไม่ได้ตั้งขนาดนี้เลยเหรอ หวังว่าที่ห้องอาหารคงมีอะไรให้รองท้องบ้างนะ
อ้าวอ้าวนั่นมันยามาดะคุงนี่
โอ้
พอดีเลยฉันอยากให้นายตามมาด้วยกันหน่อยนะ
ยายนี่
ควรจะพูดว่ายินดีที่ได้รู้จักสินะยามาดะคุง ชื่อของฉันคือโอดากิริเนเน่รองประธานนักเรียนน่ะ
ช่างเรื่องการแนะนำตัวไปก่อนก็ได้นะว่าแต่มีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
ก็แค่อยากให้ดูเจ้านี่หน่อยนะ
ฮะ อ่าฮะ นั่นมันฉันนี่วะ
ก็ใช่นะสิฉันบังเอิญบังเอิญไปเห็นนายตอนค้นกระเป๋าของคุณชิราอิชิในห้องนอนพวกผู้หญิงเข้าเนอะ
ไม่ตลกเลยนะฉันน่ะเหรอจะไปทำอะไรบ้าๆแบบนั้น
ว่าตาตาจริงคิดจะใช้กำลังเหรอคะ
จะว่าไปยายชิราอิชิก็มาอยู่ในห้องตอนจะไปอาบน้ำหลังกินข้าวเสร็จ มันคือตอนนั้นเองเหรอ ไม่นึกเลยว่ายายนั่นดันเอาร่างของฉันไปหยิบของเอาเองซะอย่างนั้นน่ะ
จะเป็นยังไงกันนะถ้าเกิดฉันเอาภาพพวกนี้กระจายไปทั่วโรงเรียนนะคงจะเป็นเรื่องใหญ่ top of the town เลยเนอะ
ใหญ่เจ้าเล่ห์นี่ อ๋อแบบนี้นี่เองอ่ะ
เอ๊ะ
จะเอาฉันไปแฉที่ไหนก็เชิญเลย ก็ฉันน่ะแค่ถูกชิไรชิวานให้ไปหยิบเองแหละ
อ๋อเหรอกางเกงในก็ด้วยงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าคราวนี้จะทำให้นายอึ้งจนพูดไม่ออกเลยสิ แต่ว่าถ้าเกิดยอมรับข้อเสนอจากฉันล่ะก็ ฉันจะทำเป็นไม่เห็นรูปพวกนี้ให้ก็ได้นะ
ข้อเสนอเหรอ
มะรืนนี้จะมีการสอบไล่ทั่วโรงเรียน นายจะต้องให้ชิราอิชิอุระระยกเลิกการสอบไปซะ
ป๊อกเก้าสองเด้งนี่แดกเรียบ
ขอยอมแพ้
ฟังเรื่องของฉันก่อนสิอย่ามัวแต่เล่นไพ่
ฟังอยู่ครับฟังอยู่
งั้นแกจะบอกว่าเข้าใจจุดประสงค์ของยายนั่นแล้วสินะ
เรื่องนั้นก็เพื่อขัดขวางฉันอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องไงกันน่ะเพราะเรื่องที่คุณชิราอิชิตัดสินใจที่จะเรียนต่อทำให้ฉันได้แต้มขึ้นมา แต่ถ้าหล่อนไม่ยอมรับการเรียนต่อแล้วก็อันดับร่วมของโรงเรียนเราก็จะลดลง ผลก็คือ มันจะลามไปถึงผลประเมินของผู้สมัครประธานนักเรียนอย่างฉันยังไงล่ะ
หรือก็คือการกระทำทั้งหมดของอุระระจังมาส่งผลถึงการประเมินของมิยามุระสินะ
ถ้าแค่เรื่องกิ๊กก๊อกอย่างคุณชิราอิชิขาดเรียนมันไม่ทำให้คะแนนของฉันกับโอดากิริต่างกันเท่าไหร่หรอก
งั้นการสอบไล่ที่จะถึงนี้ก็ยอมยอมขาดเรียนไปตามข้อเสนอก็ดีกว่าสินะ
อย่าไปดูถูกยายนั่นเชียวนะ คิดว่าหล่อนจะลบภาพแบล็กเมย์สุดได้เปรียบได้ง่ายๆหรือไง
ฮะ
ถ้าตกเป็นเบี้ยล่างของโอดากิริไปแล้วครั้งหนึ่งต่อจากนี้จะยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
ถ้าถ้าถึงตอนนั้นฉันจะบอกให้ชิราชิไปแก้ตัวเอง ว่าเธอเป็นคนวานให้ยามาดะคุงไปหยิบกกนมาเองนั่นแหละนะ
กางเกงในเหรอ
กางเกงในเหรอ
เออกางเกงในนั่นแหละ เดิมทีเรื่องมันก็เกิดขึ้นเพราะยายนั่นสะเพร่า
จ้อง
อะไรกันสายตาเหมือนมองของน่ารังเกียจนั่นน่ะ
ก็เรื่องนั้นมันน่าสงสารสำหรับคุณชิราอิชิไม่ใช่หรือไง
อุระระจังจะถูกมองยังไงกันนะ ที่บอกให้คนอย่างยามาดะไปหยิบกางเกงในมาให้เนี่ย
มันช่างเสื่อมเสียอะไรอย่างนี้
แถมยังเป็นคนอย่างยามาดะด้วยนะ
เฮ้ยรู้แล้วล่ะนะ สรุปคือแค่ลบภาพออกไปได้ก็จบเรื่องแล้วสินะ งั้นก็ไม่มีทางเลือกนอกจากสลับร่างกับยายนั่น
ก็แบบนั้นล่ะ
ก็รู้ตัวเหมือนกันนี่
เงียบไปเลยพวกแกน่ะมาลองเป็นฉันเองบ้างเถอะแล้วจะรู้สึก
แล้วก็นะยามาดะคุง
อะ
ระหว่างที่กำลังเล่นอีแก่กินน้ำอยู่เนี่ยอย่าทำเป็นโวยวายแล้วเนียนสลับไพ่สิ
นี่นายมีเรื่องอะไรกันแน่ เรียกฉันมากลางดึกแบบนี้เนี่ยนะ แถมยังไปแอบดักรอฉันที่หน้าห้องน้ำหญิงอีกอะ
ก็มันช่วยไม่ได้อะฉันไม่รู้ว่าเธอพักอยู่ห้องไหนนี่
ตกลงมีอะไรกับฉันหรือเปล่าล่ะ บอกไว้เลยนะถ้าเกิดไม่ยอมรับข้อเสนอแล้วก็ฉันไม่ฟังข้อแก้ตัวของนายหรอก
ฉันไม่ได้มาเพื่อแก้ตัวอะไรหรอกนะ แค่จะถามว่าจูบกับฉันได้ไหม
เอ๊ะจะจะจูบเนี่ยนะพูดอะไรของนายอะ
ก็ ก็บอกว่าอยากให้เธอมาจูบกับฉันยังไงเล่า
อย่ามาล้อเล่นนะทำไมฉันต้องจูบกับนาย
เอาเถอะหน้าเงียบก่อน โอ้
เอาสิ ฉันก็ไม่ได้สนใจในตัวของนายหรอกนะแต่ทำให้ก็ได้ และจะบอกอะไรอย่าง จูบแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
โอ้
พอใจแล้วใช่ไหม งั้นขอตัวกลับก่อนนะ เชื่อเขาเลยรู้สึกแย่ชะมัดอะ
หาเธอมาเกทับฉันเองยังจะพูดอะไรแบบ โอ้ โอ้แปลกแฮะ ทำไมถึงไม่สลับร่างกันล่ะ จากนั้นก็รู้สึกแปลกๆมากเลย ดีไม่ดีเยนั่นอาจจะมีพลังพิเศษอะไรก็ได้นะ
แปลว่า
งอม
มีคนที่พลังของนายใช้ไม่ได้ผลอยู่ด้วยงั้นเหรอ
ดีละงั้นเดี๋ยวฉันจะลองทดสอบให้เอง
หึ
อืม
เฮ้ยนี่มันใช่เวลามาเล่นไหมเนี่ยทุยทุย
เป็นไงบ้าง
เออ ทำไมไม่สลับร่างอ่ะ
จริงๆด้วยฮะ
งั้นฉันล่ะ
สลับไหม
แปลกจังแฮะ
งั้นที่น่าจะคิดได้คือ ไม่ใช่ว่านายสูญเสียพลังพิเศษในการสลับร่างไปแล้วหรอกเหรอ
เอา เอา เอาจริงดิ
แต่ว่านะทำไมถึงมาเสียพลังเอาตอนนี้
ถ้างั้นที่น่าจะคิดได้ก็ ฉันว่าพลังของนายต้องหมดอายุแน่เลย
เอ๊ะมีวันหมดอายุเหมือนของกินด้วยเหรอ
น่าจะเพราะนายไปสลับร่างกับคุณชิไรชินานไปก็ได้
แบตหมดเนี่ยนะ
โอ้ยยังไงก็เถอะตอนนี้ก็ดึกมากแล้วค่อยคิดพรุ่งนี้แล้วกัน
เห็นด้วยเลย
เข้าใจแล้ว
นี่เอาวัตถุดิบมาหน่อยสิ
ขนมชั้นที่ไม่ใช่ขนมเธอ
จริงสิ
เอาไปเล่นตรงนู้นเลยนะ
เกลือกับพริกไทยเอาอันไหนดี
ทำบาร์บีคิวกินเนี่ยมันมีอะไรดีนักเหรอ
ชอบพริกไทย
รสชาติที่กินนอกโรงเรียนมันจะเปลี่ยนไปหรือไงเล่า
ฉันบ้างแน่
ก่อนอื่นต้องไปหาชิไรชิแล้วก็บอก
ดีหรือเปล่า
โอ้
ฉันทำยากิโซบะมาให้น่ะ
เอ๊ะ นี่นะยากิโซบะ
ก็ใช่นะสิ ถูกคุณโอดากิริบอกมาแบบนั้นสินะ ก็เอาสิ ถ้าที่เลื่อนการสอบออกไปก่อนไม่กระทบอะไรฉันหรอก
แล้วไงเธอถึงมัวกินอยู่ได้เนี่ย
เฮ้ยอร่อยดีนี่นา แต่ไม่นึกเลยนะว่าฉันจะถูกแอบถ่ายได้ง่ายๆแบบนั้นน่ะ
ไอเรื่องนั้นน่ะไงเธอถึงได้นั่งจ้องกางเกงในอย่างนั้นเหรอฮะ
แค่เอามาดูเฉยๆน่ะมันน่ารักนี่
แต่นั่นมันร่างฉันโว้ยเอ้ยแล้วก็นะเรื่องพลัง
แต่เขายังช่วยนะ
ฮะ
เพราะยามาดะคุงเลยนะทำให้การทัศนศึกษาของฉันสนุกขึ้นมา
โอ้
เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะวิธีการติดขนตาปลอมเนี่ย แม้แต่การคำนวณความน่าจำเป็นที่เป็นแนวคิดก้าวหน้าของคนญี่ปุ่นก็ยังเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน
ฮะอะไรของเธอเนี่ย
เพราะเมื่อวานฉันได้คุยกับทุกคนทั้งคืนได้ถูกสอนอะไรมาหลายๆอย่างนะ ตอนนี้ก็ยังง่วงอยู่เลย
อ๋อทั้งคืนเนี่ยถึงเช้าเลยงั้นเหรอ
เออ
อุระระจังครูบอกว่าเตรียมกลับกันได้แล้วนะ
จ้า ปิดเทอมหน้าร้อนที่จะถึงนี้นะ
ฮะ
ถ้าทุกคนในชมรมได้ไปเข้าค่ายด้วยกันก็ดีนะ
อ๋อ
เร็วเข้าเร็วเข้า
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ชมรมงั้นเหรอ สรุปแล้วก็ ยังบอกเรื่องที่เสียพลังไปไม่ได้งั้นสินะ เริ่มได้ เป็นเพราะชิไรชิขาดเรียน ก็เลยหยุดการแพร่กระจายรูปไปได้ก่อน แต่ว่าปัญหามันต่อจากนี้ ทำเอาฟันธงไม่ได้เลยว่ายายนั่นจะลบรูปให้จริงหรือเปล่านะ โหย ถ้าสลับร่างกับโอดากิริได้แล้วก็
อะ
ฮะ
อะ อรุณสวัสดิ์ยามาดะ
ฮะ เออ
อะคือว่านะยามาดะคือว่าฉันนะ ฉันทำข้าวกล่องมาให้นายนะ
ฮะ
ว้ายเขินจังเลย
เออเฮ้ยมิยาบุระ ยายนี่มันเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ ที่จริงฉันก็ทำมาเหมือนกันน่ะ ข้าวกล่องไง
ฮะพวกแกเพี้ยนไปแล้วเหรอแถมน่ากินอีก
เดี๋ยวเถอะหมายความว่ายังไงยะยามาดะน่ะเขาจะกินข้าวกล่องของฉันต่างหากล่ะ
หาว่าไงนะยังไงก็ต้องของฉันสิ
นี่ยามาดะ
จะกินข้าวกล่องของใคร
ไม่กินทั้งนั้นน่ะก็ฉันซื้อขนมปังยากิโซบะมา
เออ
พิลึกเว้ยนี่พวกแกตกลงไปอะไรกันไปเนี่ย
เรื่องมันก็
ดูเหมือนว่าพวกเรา
จะเกิดหลงรักยามาดะเข้าแล้วนะ
ฮะ อาจจะไงถึงไปชาร์จไม่ได้เล่า นี่มันกระทันหันเกินไปแล้ว
ก็แบบนั้นแหละ พวกเราก็เลยเรามานั่งคิดดูว่ามาเริ่มเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วก็เข้าใจเมื่อเช้านี่แหละ ว่าที่พวกเราเกิดหลงรักนายขึ้นมาคือหลังจากที่ได้จูบกับนายตอนที่ไปทัศนศึกษายังไงล่ะ
เอ๊ะ
สรุปก็คือ นายไม่ได้สูญเสียพลังสลับร่างอย่างที่คิดตอนแรกหรอก
แต่เปลี่ยนไปเป็นพลังที่ทำให้คนอื่นหลงรักแทนยังไงล่ะ
ก็ หลงรักเนี่ยนะ
นี่จ้ายามาดะอาม
โอ้
อ้าวนี่ยามาดะนี่ก็น่ากินนะ
ฮะ
อะเดี๋ยวเถอะมิยามุระนายอย่ามาแย่งกันได้ไหม
เธอนั่นแหละยามาดะเขาอยากให้ฉันป้อนก่อนต่างหาก
อะ เฮ้ย พวกแกน่ะ
ไม่นะ
พอได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวสิทำไมถึงมาจูบกันล่ะ
กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยเนี่ยเห็นไหม
นกหูยังไงพวกแกก็รู้ว่าต้องกลับไปเหมือนเดิมอยู่ดีอย่าตะเหลิงสิ
แต่ก็พี่ลึกชะมัดเลยอ่ะทำไมฉันถึงเห็นยามาดะเท่บาดใจขนาดนั้นกันนะ
แถมตอนที่กลับเป็นเหมือนเดิมก็รู้สึกหมดอาลัยตายอยากอีกอ่อนเพลียท้อแท้อย่างกับเป็นนิสัยเสียเลย
อืมอืม
พวกแกนี่เริ่มพิลึกแล้วนะ
แต่ว่านะยามาดะดูเหมือนว่านายจะดันไปได้พลังสุดเจ๋งแบบใหม่มาซะแล้วสิ
ฮะ
เท่านี้นายก็จะได้จับสาวทั้งโรงเรียนมาเป็นของนายให้หมดเลยยังไงล่ะ
ที่ของยามาดะมาแล้ว
ไม่ ไม่เอาอ่ะไม่ได้อยากได้ซะหน่อย
พูดเป็นเล่นไปนะ
ทำเขินไปได้นะ
นี่ยามาดะทำไมนายไม่ลองไปทดสอบกับคุณจิไรชิดูล่ะ
เงอะ
จริงด้วยจะเป็นยังไงกันนะถ้าอุเรระจังเกิดหลงนายขึ้นมาจริงๆเนี่ย
อะ อะอะ
ยามาดะคุง ชอบยามาดะคุง ที่สุดเลยล่ะ
อ่าแบบนี้มันเอาจริงแน่
แน่นอนเลย
เฮ้ย โง่หูฉันจะไปทำแบบนั้นได้ไงกันเล่า แล้วฉันก็ไม่ได้บอกชิไรชิแล้วว่าพลังของฉันเปลี่ยนไปอ่ะ
เอ๊ะยังไม่ได้บอกเหรอ
แน่ใจเหรอแบบนั้น
ไม่หรอกแค่หาโอกาสไม่ได้อ่ะ
แล้วคุณชิไรชิก็เข้าชมรมมาก็เพราะว่ายามาดะมีพลังสลับร่างด้วยงั้นล่ะสินะ ถ้าพอไม่มีมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
อย่างนี้นี่เองอุเรระจังอาจจะไม่มาที่ชมรมอีกแล้วก็ได้สินะ
ถ้าทุกคนในชมรม ได้ไปเข้าค่ายด้วยกันก็ดีนะ
ถ้างั้น เราก็อย่าเพิ่งบอกชิไรชิกันดีกว่า ระหว่างนี้ก็หาทางทำให้กลับเป็นเหมือนเดิม
ยังไงล่ะ
ทั้งที่ไม่รู้สาเหตุแล้วก็วิธีแก้เลยเนี่ยนะ
ถ้าสาเหตุล่ะก็มันก็มีแต่ตอนที่ไปจูบกับโอดากิริเนเน่ไม่ใช่เหรอ นับแต่นั้นมาก็มั่วไปหมด ฉันจะไปหาโอดากิริ จนกว่าจะแก้ได้ก็อย่าเพิ่งบอกชิไรชิเด็ดขาดก็
ฮะ
ก็ ก็เออ
ฮะ
อ่ะเออ
เอ่อ